สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับชุมชนชายขอบแนวชายแดน ด้วยการบริจาคเงินให้กับมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ
นางนิรมานเจนจรัสกุล ผู้เชี่ยวชาญระดับ สิบสาม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มอบเงินบริจาคจำนวน สามล้านเก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ให้กับศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์ คณะกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อใช้ในโครงการ ไอซีที เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สำหรับชุมชนชายขอบในพื้นที่โครงการตามพระราชดำริ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งเงินที่บริจาคจะนำไปใช้ในการติดตั้งโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยี ไอซีที สำหรับชุมชนชายขอบ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่ทุรกันดาร เพื่อสนับสนุนนโยบายรัฐบาลที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในชนบท ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถเข้าถึงเทคโนโลยี สร้างโอกาสการเรียนรู้ สร้างโอกาสการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ ผ่านระบบสารสนเทศ สำหรับโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยี ไอซีที ที่จะนำไปติดตั้งจะประกอบด้วย ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบกักเก็บพลังงาน ระบบสารสนเทศและการสื่อสาร ระบบการเรียนการสอนทางไกล ระบบแอปพลิเคชันและเครือข่าย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม PEA บริจาคเงินเพื่อใช้ในโครงการนี้ และติดตั้งระบบเทคโนโลยี ไอซีที แล้วที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่จันทะและที่ศูนย์การเรียนรู้ตำรวจตระเวนชายแดนบ้านวะกะเลโคจังหวัดตาก นอกจากการบริจาคเงินให้กับโครงการแล้ว PEA จะนำบุคลากรในพื้นที่เข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้กับชุมชน ช่วยพัฒนาปรับปรุงดูแลและบำรุงรักษาระบบผลิตพลังงานไฟฟ้า ร่วมกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อให้ระบบสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ ไอ ซี ที เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับชุมชนชายขอบในพื้นที่ทรงงานตามพระราชดำริ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะช่วยให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่ชนบท ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ